คนไม่ใช่มาม่าฮะ3ทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แมนซิที่มีเป๊ปอาเซที่มีมิเกลแล้วก็ลิเวอร์พูลที่มีคล็อป พี่น้องลองดูเวลาดิฮะที่ทั้งเรือใบปืนสงกรานต์นกแดงเชื่อใจให้เวลาผู้จัดการปั้นทีมเนี่ย8 ปี 8 ปีเกือบ 5 ปีคือถ้าเกิดเราดู 3 ทีมเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่เกือบ 7 ปีฮะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดคุณดูเทนฮากเนี่ยซึ่ง ซีซั่นที่แล้วเนี่ย พาทีมจบอันดับที่ 8 แล้ววันนี้อยู่ที่ 13 เนี่ยเทนฮากยังมีโอกาสไม่ถึง 2 ปีครึ่งนะครับดังนั้นหลายคนบอกว่าตั้งแต่ Man U มีสโมสรมาผู้จัดการที่เป็นตำนานที่เก่งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาอเล็กซ์เฟอร์กูสัน กว่าอเล็กซ์เฟอร์กูสันจะใช้เวลาคุม จนพาทีมเป็นแชมป์ครั้งแรก ลองเดาดูสิครับ เกือบ 7 ปี ซึ่งยุคนี้ยากกว่าเมื่อ 30 กว่าปีหลาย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 เท่านะครับก็ปล่อยให้คนรู้จริงเนี่ยให้เขาแก้ไขไปเรากองเชียร์ก็เชียร์ไปไม่พอใจก็เลิกสนับสนุนไปซะดีกว่าด่าด่าด่าเพราะเทนฮากอาจตอบว่า <laughs> ถ้าคุณแน่จริงคุณรู้ทุกอย่างเนี่ยคุณเก่งเหลือเกินหลังจากบอลจบเนี่ย ถ้าคุณรู้เยอะป่านนี้ Man U คงจ้างคุณไปทำทีมแทนผมละและ situation ล่าสุดอาจจะทำให้หลายคนเสียใจนะฮะเพราะว่าโอกาสที่เทนฮากจะโดนเชิญออกนี่น้อยมาก เพราะว่าหลังจากแพ้ไก่โคเรียนแม้ไร้ซนฮึงมิน 0-3 ร่วงไปอยู่ที่ 13 ปกติเวลาคนที่เก้าอี้ร้อนเนี่ยเขาจะเครียดเขาจะไม่ให้สัมภาษณ์หรือเขาจะเกรี้ยวกราดปรากฏว่าเทนฮากนั่งชิลๆให้สัมภาษณ์ ดูชิลครับดู relax แล้วก็พูดเหมือนกับที่แชมป์เล่าไปว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงเรากำลังปั้นเด็ก เราหมดยุคทุ่มเยอะได้น้อยซึ่งเดี๋ยวคุณแชมป์จัดไปจะมาเล่าให้ฟัง นี่คือสิ่งที่เขาอยากพูดกับคนไทยฮะ ผมมีความรู้สึกเหมือนทุกคนแหละครับแล้วก็เข้าใจตอนนี้เราเล่นได้ทรงอย่างแบด คุมทีมใหญ่เสียงวิจารณ์ก็ใหญ่ผมเข้าใจนะว่าแฟนๆก็มีสิทธิ์โมโหแต่หน้าที่ผมก็คือไม่ใช่มาตอบแฟนๆผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ เราต้องปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นแล้วก็เป้าหมายก็เหมือนเดิมแหละก็คือจบฤดูกาลในอันดับที่สูงที่สุดแล้วก็มีถ้วยแชมป์ให้ได้ ผมไม่เคยคิดเรื่องอนาคตนะเพราะผมยังมีสัญญาเหลืออีกตั้ง2 ปี แล้วก็อย่าลืมนะว่าฟุตบอลมันเล่นกันเป็นทีมถ้าผมแย่เนี่ยมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียว มีผู้บริหาร มีผู้เล่น แล้วก็อย่าลืมนะฮะ5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้8แชมป์นะครับ พี่น้องก็สรุปง่ายๆฮะ I'm a winner stick with me คือเทนฮากต้องการจะพูดสั้นๆครับว่าผมคือผู้ชนะถ้าคุณให้เวลาผมเพียงพอไม่เชื่อไปดูประวัติ 5 ปีจัดไป 8 แชมป์กับทั้งอายักซ์แล้วก็ Man U ได้ดังนั้น 2 ถ้วยใน 2 ปีน่าจะดีพอนะครับที่จะทำให้บอร์ดของ Man U เชื่อใจคือโอกาสเดียวที่เขาจะเด้งอะนะ คือ